หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ญี่ปุ่นต้องเร่งฟื้นฟูประเทศทำให้มีกล่องสินค้าจำนวนมหาศาล รอจัดเก็บและกระจายไปทั่วประเทศ ปัญหาคือ ต้องตัดกล่องเหล่านี้ให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อจัดเก็บง่าย แต่ตอนนั้นยังไม่มีมีดตัดเฉพาะทาง เลยต้องใช้มีดทำครัวกับมีดพกทันตัดกระดาษลูกฟูก ใช้แป๊บเดียวก็ทื่อ ต้องเสียเวลาลับใหม่ตลอด ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก Kakujirō Okada ช่างเทคนิคชาวญี่ปุ่นกำลังนั่งคิดว่าจะทำยังไงกับปัญหานี้ดี ระหว่างคิด เขาก็กัด Chocolate หนึ่งคำ แล้ว ปิ๊ง เพราะ Chocolate แท่งมันทำมาเป็นบล็อกบล็อกหักออกเป็นส่วนได้ เขาเลยเอาไอเดียนี้มาร่างต้นแบบใบมีดคัตเตอร์ ที่หักปลายได้ เวลาทื่อก็หักทิ้ง ไม่ต้องลับให้เสียเวลา แถมประหยัดอีกด้วย จากนั้นก็ทดสอบตัดกับวัสดุต่างๆ ผลคือตัดได้คมกริบ และตั้งชื่อสินค้าว่า OLFA ออกแบบด้ามจับตามสรีระศาสตร์ให้จับถนัดมือ ใช้ได้แม้แต่งานประณีตที่ต้องการความแม่นยำ ขอบเรียบไม่มีขุย สุดท้าย เขาพัฒนาระบบล็อกใบมีดไม่ให้เลื่อนกลับขณะออกแรงกด ไม่น่าเชื่อว่าแค่การกิน Chocolate คำเดียว จะสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่ใช้ทั่วโลกได้ขนาดนี้